ในช่วงที่ผมอยู่ม.ต้นนะครับ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่านอนเต็มอิ่มนะ นอนแบบครบตลอด แต่ว่าพอใช้ชีวิตระหว่างวันเนี่ยแม่งก็ง่วงตลอดเลยครับ คือไม่รู้เป็นไร ด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ากินกาแฟอยู่แล้วอะเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป ด้วยความที่แบบว่าตอนกลางคืนไม่ง่วง แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยจะง่วงมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่มันบ้ามากๆนะครับ ที่คนปกติเนี่ย หรือว่าคนทั่วไปมองว่ามันเป็นเรื่อง normal เป็นเรื่องแบบไอ้เหี้ยง่วงระหว่างวันไม่เห็นเป็นไร ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นปัญหามากๆนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์มันต้องง่วงตอนกลางคืนครับ แล้วก็ตื่นตัวในตอนเช้า แต่ว่าด้วยยุคสมัยใหม่ในยุคที่มันเปลี่ยนไป มันเลยทำให้การที่เราง่วงระหว่างวันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ และผมเชื่อนะครับว่าคนหลายๆคนไม่ได้ชอบในสิ่งที่เป็น ไม่ได้ชอบการง่วงตอนเช้าเลย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าผมอยากที่จะตื่นมาแล้วก็มี energy ในทุกๆเช้าครับ คราวนี้มาย้อนมาดูพฤติกรรมกันว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยผมถึงกลายเป็นเด็กที่แบบว่าง่วงระหว่างวัน ตอนเรียนก็หลับนะครับ ตอนกลางคืนนี่ตื่นมากนั่งเล่นเกมได้ ก็คือย้อนกลับมาในตอนกลางคืนเลยดีกว่า ตอนกลางคืนผมเล่นเกม พอผมเล่นเกมปุ๊บปัญหามันคืออะไรครับ ปัญหาคือผมได้รับแสงสีฟ้านั่นเอง ซึ่งจอคอมสมัยที่ผมมีเนี่ยมันไม่ได้เป็นจอที่บรรเทาแสงสีฟ้าหรือว่าลดแสงสีฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วผมได้รับเต็มๆ มันส่งผลให้ในตอนกลางคืนเนี่ยผมนอนนะ ผมก็นอนหลับ แต่ผลก็คือผมไม่ได้หลับสนิทครับ เพราะว่าผมกำลังตื่นตัวตลอดเวลา ทั้งที่ผมหลับแล้วก็ตาม มันทำให้ผมไม่ได้หลับลึก มันเลยทำให้ผมตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็เพลียทั้งวัน แล้วผมก็มโนไปเองว่า เอ้า ก็นอนครบ8ชั่วโมงแล้วทำไมยังง่วงอยู่ ซึ่งมึงไม่ได้นอน8ชั่วโมงครับ บางทีผมอาจจะได้นอนจริงๆประมาณ4ชั่วโมง แต่ว่าก็ตีความไปเองว่าเราหลับ8ชั่วโมง เพราะว่ากว่ามันจะเข้าไปในสู่ช่วงที่แบบว่าเราหลับลึกจริงๆเนี่ย มันก็ใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลย คราวนี้พอผมตื่นเช้ามาครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ คือสิ่งที่ชายชาตรีทำกันทุกคน นั่นก็คือช่วยตัวเองครับ ไอ้เหี้ย double tap ครับ ไอ้เหี้ย ตื่นมาแล้วก็ช่วยตัวเองนะครับ ตอกหำตัวเองไปหนึ่งที แน่นอนครับ มึงปล่อยน้ำอสุจิไปแล้วเนี่ย มึงง่วงทั้งวันแน่ เพราะว่าน้ำอสุจิคือแหล่งพลังงานของลูกผู้ชายอย่างเรานะครับ พอมึงปลดปล่อยไปแล้วเนี่ย มึงเพลียแน่นอน มึงเหนื่อยแน่นอนอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับ หรือว่าการช่วยตัวเองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบว่าปกติในหมู่ผู้ชายเนาะ แต่ว่าพอผมโตขึ้นอ่ะ ผมตระหนักได้ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ mindset ของคน กว่าผมจะเลิกในการช่วยตัวเองได้เนี่ยมันก็นานเหมือนกันนะครับมันกว่าแบบเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะว่าผมติดนิสัยเนี่ยตั้งแต่ว่าผมอยู่อนุบาลแล้วตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าตอนนั้นแบบเราเจอแผ่นซีดีโป๊ของคุณพ่ออย่างเงี้ยไงพอดูแล้วแบบแม่งก็ติดใจอะแต่ว่า สิ่งที่มันเริ่มให้ผมช่วยตัวเองตอนนั้นเนี่ยมันคือการที่แบบว่าผมอะอยู่ในคาบเรียนแบบมันเป็นชั่วโมงนอนแล้วกันตอนนั้นที่เรียกว่าคาบเรียนมันก็ไม่ได้มันคือชั่วโมงนอนนั่นเองนะครับในช่วงแบบตอนเป็นเด็กผมไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นอะไรน่าจะเนอร์เซอรี่หรือเปล่าวะหรือว่าอนุบาลไม่น่าจะได้อยู่ในคาบนอนแล้วนะแต่ว่าเน้น ช่างมันเถอะนะครับมันอยู่ในคาบนอน คราวนี้เนี่ยผมก็นอนปกตินั่นแหละผมก็เป็นเด็กคนนึงที่แบบก็นอนก็คาบนอนก็นอนดิวะครูเขาให้นอนผมก็หันไปมองเพื่อนครับ เพื่อนของผมเนี่ยมันนอนคว่ำหน้านะครับสมมติว่าอันนี้มันเป็นหมอนเนาะ มันน่ะนอนคว่ำหน้าอย่างงี้ แล้วมันก็กระดึบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเรียกว่าไงวะ <laughs> กระดึบอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักพักมันก็เอ่งเสียงว่า <sighs> แล้วมันก็หลับ ผมก็แบบ ท่าเหี้ยอะไรของมึงวะอ่ะผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับก็ไม่อยากทำท่าส้นตีนนี้ตอนที่อยู่ในคาบนอนอยู่แล้วนะครับผมรู้สึกว่าเอะท่าแม่งพิลึกพิลือนะครับ ผมก็ ไม่ได้ใช้ท่านี้นะครับผมก็กลับบ้านไปในช่วงนั้นเนาะ เราก็เริ่มสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นหรือเปล่า ผมก็เลยลองทำตามแต่ คือมันก็ทำไม่ถูกวิธีมันก็เลยทำให้แบบก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เราก็เลยแบบมันคงไม่ได้เป็นอะไรมากสักพักผมรู้สึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยน <laughs> ก็เลย เปลี่ยนจากการกระดึบกับหมอนครับเป็นการที่เราเอามือของเราเนี่ยจกเข้าไปแทน แล้วเราก็ทำท่าคล้ายๆกันนั่นคือการสำเร็จความใคร่ครั้งแรกในชีวิตของผมผมก็เลยแบบเอ้าเฮ้ยมันปลดปล่อยอันนี้แล้วมันทำให้เรานอนหลับง่ายจริงหรอวะ ซึ่งพอเราทำแบบนั้นนะครับมันก็เลยติดเป็นนิสัยของผมเลย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าอ้าวการทำแบบเนี้ยมันคือการที่ทำให้ผมหลับได้ง่ายขึ้น แต่ปัญหาก็คือ มันมาเป็นปัญหาตอนเช้าครับพอเรารู้สึกว่า เรามีอารมณ์ตอนเช้าด้วยความที่หำของผู้ชายอย่างเรามันจะแข็งตอนเช้า ผมก็เลยช่วยตัวเองตอนเช้าติดเป็นนิสัยมาจนแบบ จนม.ต้นน่ะ กว่าจะเริ่มแบบค่อยๆลดก็ตอนแบบช่วงระหว่างม.3 ม.4 เนี่ยค่อยๆลดเพราะว่าคือเครียดตั้งใจสอบตั้งใจเรียนนะ มันก็เลิกได้ด้วยความที่แบบว่า เราก็เครียดหลายๆอย่างไม่มีอารมณ์มาทำเหี้ยอะไรแบบนั้นหรอกนะ แต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยนิสัยเหล่านั้นอ่ะมันก็จะติดมานะมันจะติดมาแบบว่าถ้ามีอารมณ์เราต้องทำแบบนี้ แต่ในสมัยก่อนมันไม่มีไงสมัยก่อนคือถ้าเรามีอารมณ์เราก็ต้องหาผู้หญิงแล้วก็มีเซ็กกับเขาใช่ไหมนั่นคือสิ่งมีชีวิตปกติทำกันแต่ด้วยความที่เราอยู่ในยุคที่แบบไอ้เหี้ยตอนนี้คือแบบมี OnlyFans มี Pornhub Premium การช่วยตัวเองกลายเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งผมจะทำเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่อง NoFap เนี่ย แยกไปอีกทีนะว่าผมเลิกช่วยตัวเองได้ยังไง ซึ่งคำว่าเลิกเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ปลดปล่อยมันนะคือถ้าปลดปล่อยเนี่ยก็เราต้องมีเซ็กกับผู้หญิงที่เรารักจริงๆเรารู้สึกว่าเราคบกับเขาแล้วเราก็ รักกันจริงๆผมถึงจะมีนะเพราะว่ามันเป็น energy ครับพอผมเลิกช่วยตัวเองได้ผมบอกได้เลยว่าผมมี energy มากมายเพราะฉะนั้นแล้วครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณลองทำเลยคือการลองเลิกช่วยตัวเองก่อนสักวัน2วัน ซึ่งถ้าอยากให้มันได้ผลจริงๆผมว่าลองสักอาทิตย์หนึ่งเราจะมี energy มากขึ้น คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเลิกเลยนะครับคือ การที่เราตัดแสงสีฟ้าก่อนนอน ทุกวันนี้นะครับถึงผมจะตัดต่อนะถึงผมจะใช้คอมเนี่ย ผมจะตัดแสงเหล่านี้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนนอนก็คือ ในช่วงก่อนนอนเนี่ยผมจะไม่แตะคอมแต่ว่าจะเปลี่ยนการเขียนสคริปต์เป็นการที่หยิบสมุดเล่มนึงมาแล้วก็เขียนแทนเพื่อที่จะทำให้ผมไม่ได้อยู่กับหน้าจอแสงสีฟ้า มันก็เลยช่วยให้ผมได้หลับสนิทมากขึ้นนะครับทุกวันนี้ผมหลับสนิทมากผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนเลยนะครับพอตื่นมาตอนเช้านะครับสิ่งหนึ่งที่ผมทำเลยเนี่ยคือการไม่ช่วยตัวเองแล้วก็ ไปออกกำลังกาย ซึ่ง พอเราไปออกกำลังกายอะครับมันจะทำให้เราแบบ healthy ด้วยแล้วก็มี energy ด้วยนะครับซึ่ง สิ่งสำคัญเลยคือการที่ให้ตาของเราเนี่ย ไปโดนแดดช่วงเช้าครับสัก30นาทีซึ่งนักประสาทวิทยาเขาก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าแสงอาทิตย์ตอนเช้าที่เราตื่นมาเนี่ยสำคัญมากมันจะเป็นสิ่งที่ปลุกเรานะครับไม่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็น แสงอาจจะออกไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้ที่แบบว่าช่วงนี้มันหน้าฝนคือฝนตกบ่อยมากแต่ว่าแสงแดดแค่นี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยตื่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตื่นขึ้นมาออกกำลังกาย คือไม่จำเป็นต้องไปวิ่งแบบผมก็ได้นะผมเกลียดการวิ่งแต่ว่าช่วงนี้ผมพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นวิ่งแทน สิ่งที่ผมทำในตอนนั้นคือการวิดพื้นหรือว่าดึงข้อครับ ซึ่งใช้ได้เหมือนกันพอเราวิดพื้นเสร็จดึงข้อเสร็จเราก็แค่เดินออกไปนอกบ้านแล้วก็รับแสงแดด ผลปรากฏว่าผมมี energy มากระหว่างวันหลังจากทำสิ่งแบบนี้ครับ โดยที่ผมยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะซึ่งการกินกาแฟก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกาแฟอยู่แล้วช่วยได้ครับกาแฟช่วยได้แน่นอน แต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบกินกาแฟเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะใช้วิธีธรรมชาติก็คือตื่นขึ้นมาออกกำลังกายเอาตาไปโดนแดดแค่นี้พอละ และนั่นคือวิธีทั้งหมดนะจริงๆแค่นี้จริงๆครับคือการตัดแสงสีฟ้าตอนคืน นอนให้เต็มอิ่มครับต่อให้คุณตัดแสงสีฟ้าถ้าคุณนอนไม่เต็มอิ่มคุณก็จะยังง่วงเหมือนเดิมตัดแสงสีฟ้านอนให้เต็มอิ่มตื่นขึ้นมาตอนเช้าถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยก็อย่าช่วยตัวเองนะครับคือมึงค่อยไปช่วยตัวเองก่อนนอนก็ได้ถ้ามึงจะช่วยนะเฮีย นะก็เลิกช่วยตัวเอง ก่อน ตอนตื่นนอนนะครับต่อมาก็คือการที่เอาร่างกายของเราเนี่ย ไปออกกำลังกายเป็นแบบซิทอัพ ลุกนั่ง ดึงข้อวิดพื้นอะไรก็ได้ ขอแค่ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องนาน อาจจะเป็นแค่ 10 นาที 15 นาที หรือว่าถ้าจะให้ดีก็ประมาณ 30 นาทีแบบผม ผมก็เลือกที่จะไปวิ่งแทนนะครับ การออกกำลังกายช่วยได้ หลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็เอาตาของเราเนี่ยไปโดนแสงแดดในช่วงเช้า มันก็จะทำให้เราตื่นมากขึ้น พอเราตื่นเราก็จะมี energy ระหว่างวันเลยครับ ซึ่ง ผมมองว่าเทคนิคเหล่านี้มันเป็นเทคนิคพื้นฐานที่แบบว่าบางทีโรงเรียนไม่ได้สอนเราอะผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่สอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่า มันเป็นรูทีนที่เราเจอในทุกๆวันที่แบบว่าเพื่อนของผมอะตื่นนอนมาทุกวันนี้คือแบบ หลายคนบ่นแล้วว่าต้องเอากาแฟต้องเอากาแฟ ซึ่งผมมองว่าก่อนที่เราจะไปพึ่งคาเฟอีนอะทำไมเราไม่ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราก่อน พอผมปรับเปลี่ยนแค่เนี้ย ผมมี energy ทั้งวันเลย ผมไม่ง่วงเลย ผมอยากให้ทุกคนลองทำตามดูนะครับ แล้วก็ถ้าได้ผลยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์นะมาบอกผมด้วยนะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมี energy แล้วก็ไม่ง่วงระหว่างวันมากขึ้นนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ